เหรอ ถ้าหลงก็หลงเสน่ห์ตายแล้วสิ
แมท ภีรนีย์คุยกับลูกชายน้องภีรันทร์อารมณ์ดียิ้มหวานมาก ทำเอาคุณแม่ป้ายแดงอย่างแมท ภีรนีย์เนี่ยถึงกับบอกเลยว่าไปไหนไม่ได้เพราะลูกชายตัวน้อยอย่างน้องภีรันทร์ที่มาทำให้คุณแม่นั้นหลงหนักมาก ตั้งแต่เข้ามาในครอบครัว กับคลิปล่าสุดที่แมท ภีรนีย์นั้นกำลังอุ้มน้องภีรันทร์แม่คุยกับลูกชายพร้อมแคปชั่นหลงรักลูกชายค่ะ ซึ่งคุณพ่ออย่างเฟรม ภีมเดชนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงลูกชายตัวน้อยว่า อารมณ์ดีทุกวันเลยครับ และความน่ารักของน้องภีรันทร์ที่ยิ้มหวานมากให้กับแม่แต่เช้า แล้วดูสายตาลูกชายเจอเข้าแบบนี้แม่แมทนั้นไปไหนไม่ได้แล้วล่ะลูก น้องภีรันทร์อารมณ์ดีดูเลี้ยงง่ายมากค่ะ รวมถึงเหล่าบรรดาเพื่อนดาราที่เห็นคลิปต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักของลูกชายแมท ทั้งเต้ยจรินพร เกรทวรินทร์ มิ้นท์ชาลิดา มิวนิษฐา บูมสุภาพร นกจริยา อย่าว่าแต่คุณแม่แมทหลงเลยค่ะ เหล่าบรรดา FC ก็หลงไม่ไหวจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ